น้องๆทุกคนครับ พร้อมยัง ครับในโอกาสนี้นะครับก็ขอนำทุกท่านนะครับ ขอให้น้องๆอยู่ในความสงบ นะครับเงียบกริบ นะครับ ซุ้มไหนนะครับที่ยังเปิดเพลงนะครับคนไหน ที่กำลังนั่งคุยกันนะครับในช่วงนี้ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมแรกของค่ำคืนนี้นะครับ กิจกรรมแรกนะครับจะขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ รำลึกนึกถึงนะครับพี่ชายของเราคนหนึ่ง นะครับ ซึ่งจากไป ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว พี่ชายคนนี้นะครับร่วมกิจกรรมกับเรา นะครับมาเกือบทุกครั้ง นะครับและเมื่อพี่เขามา สิ่งหนึ่งที่ผมเคยเห็นและทุกคนเคยเห็นคือพี่เขาจะไปสรรสร้าง ประดิษฐ์ สิ่งที่น้องๆนะครับไม่เคยเล่นไม่เคยเห็นนะครับ ให้กับน้องๆนะครับในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามข่าว นะครับที่เราได้ยินกันนะครับเครื่องบิน เบล สองหนึ่งสอง นะครับพร้อมด้วยคณะนายทหารและนายทหารติดตาม ได้ประสบอุบัติเหตุ ตกลงที่จังหวัดพะเยา ซึ่ง เหตุการณ์ครั้งนั้น ทำให้พี่น้องชาวชมรมภูบ่สูงนะครับต้องสูญเสียพี่ชายอันเป็นที่รักคนหนึ่ง ก็คือ พี่ชาติพลเอกมานิต สุรเสนานะครับไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่ง ก็นำมาซึ่งความเสียอกเสียใจให้กับพวกเราเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะครับจึงขอให้ทุกท่านนะครับ ยืนไว้อาลัย ให้รำลึกนึกถึงพี่ชายคนนี้ นึกถึงพี่ชาตินะครับ ซึ่งผู้ที่มาในวันนี้ก็อาจจะ ยังไม่รู้จักนะครับแต่น่าจะได้ยินข่าว ในโอกาสนี้นะครับขอ นำทุกท่านนะครับ เข้าสู่กิจกรรมการยืนไว้อาลัยและรำลึกถึงพี่ชายคนนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณสมาชิกชมรมภูบ่สูงทุกท่านครับ พวกเราหวังว่าพี่ชาติคงจะได้เห็นพวกเราในค่ำคืนนี้ นะครับและพี่ชาติจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญคณะครูผู้ปกครอง นักเรียนสมาชิกชาวชมรมภูบ่สูง จุดเทียนชัยนะครับ เพื่อถวายให้กับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับเทียนทุกคนมีหรือยังครับถ้ามีแล้ว ช่วงนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เริ่มจุดเทียนส่งต่อๆกันไปนะครับและเราจะร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยกัน ในค่ำคืนนี้
ตรงๆไม่ละเอียงข้างหน้า ทำอย่างนี้ หน้าห่างตัว เออนั่นแหละ ก็ไม่ไหลก็ย้อยลงนี่ ตีจะเล่นเนี่ยมันร้อน
เดี๋ยวครับ ใครที่ยังไม่มีเทียนบ้างครับเมื่อมีเทียนแล้วจุดแล้วนะครับขอทุกท่านยืนได้ยืนขึ้นนะครับ เชิญผู้ปกครองด้วยนะครับพี่น้องชาวบ้านเลโพเดนะครับร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราในโอกาสนี้จะขอเรียนเชิญประธานชมรมภูบ่อสูงนะครับได้กล่าวคำถวายพระพรให้กับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำกิจกรรมในค่ำคืนนี้ครับขอเรียนเชิญคุณเต้ครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าชมรมภูบ่สูงคณะครู ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเลโพดี ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในมหามงคลสมัยขอน้อมระลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ที่สุดหาไม่ได้ทรงพรั่งพร้อมด้วยทศพิธราชธรรม ที่จะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงตรากตรำพระวรกายเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประสบนิกร และความมั่นคงของประเทศ ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่มั่นคง ในการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีแก่ราษฎร ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งแก่แผ่นดินนานับประการ และทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของไทยทั้งชาติ ด้วยพระบาด้วยพระบารมีอันมากล้นที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญนี้ ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา และเนื่องในวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอน้อมจิตอธิษฐาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล โปรดบันดาลทานชัยมงคล โปรดอภิบาล บันดาลดลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงถึงพร้อมสมบูรณ์ด้วย จตุรพิธพรชัย ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณเพิ่มพูนแผ่ไพศาล ทรงพระเกษมสำราญ สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าประสบนิกรตราบนิรันดร์กาลเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ